ก่อนส่งมอบที่ดินหรือว่าก่อนไปโอนที่ดินให้กับลูกค้าเราทำอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะโอไม่ได้มาขายที่ดินนะคะ เอ๊ะแล้วมาทำอะไร <laughs> รอชมแล้วกันนะว่ามาทำอะไร วันนี้จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักเลยนะ คือเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเป็นสักขีพยาน อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รับรู้ในการทำงานของโอว่า madamoh คนนี้ทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ บวกกับวันนี้นะคะเข้ามาตรวจเรื่องของถนนด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาตรวจในการตัดยงตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่ให้กับลูกค้านะคะ ก็เลย ถือโอกาสในวันนี้ทำคลิปให้ทุกท่านได้รับรู้พร้อมๆกันเลยว่าที่ดินแปลงนี้เราขายไปแล้ว แต่ว่าตอนขายมีความสำคัญอะไรบ้างนั่นแหละค่ะที่โออยากให้ทุกท่านเนี่ยรับรู้พร้อมๆกันเลยเนาะซึ่งตรงนี้นะคะโอขายไปโอรับปากลูกค้าไว้ว่านะคะ ในฐานะเป็นนักขายคนหนึ่งนะคะ ว่าเราเนี่ยจะทำถนนให้กับทางลูกค้า ซึ่งเราทำถนนให้ลูกค้าจริงๆ มูลค่าถนนเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น บาทนี่นะคะ มีการเทหินลูกรังให้หนึ่งชั้นประมาณหนาสิบเซนแล้วก็เทหิน คลุกอีกหนาประมาณสิบเซนรวมแล้วระยะทางความยาวทั้งหมดประมาณนะคะ หนึ่งร้อยกว่าเมตรตรงนี้นะคะ ใช้งบประมาณเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งรับปากแล้วต้องทำให้ได้ ในครั้งนี้โอก็ทำให้ได้แล้วนะคะ ทุกๆงานที่โอทำเนี่ยโอภูมิใจมากตรงที่ว่าโอรับปากอะไรโอได้ทำให้ลูกค้า สำเร็จทุกๆงานเลยนะคะ ในเรื่องของการขอไฟนี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหม อ่า ตรงนี้โอก็ได้มีการขอไฟนะคะ ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะคะ เสาไฟเข้าถึงแล้วสายไฟก็เข้าถึงที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ดังนั้นเวลาที่เรารับปากแล้วทำให้ได้เนี่ยนั่นคือความภูมิใจ และโออยากให้ลูกค้าทุกๆท่าน ไม่ว่ากำลังมองหาที่ดินที่จะซื้อ หรือว่า กำลังศึกษาดูใจเพื่อจะแบบว่าหาที่ดินให้โอหาที่ดินหรือว่าอยากจะมาร่วมงานกับโอก็ตาม จะได้รู้ว่าโอเป็นคนประมาณนี้นะคะ เวลาที่เรารับปากนะคะ เราทำให้แบบจริงจังจริงใจมากๆเลยนะคะ ทุกๆงานเนี่ยทำด้วยใจซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเหมือนกับทุกๆคลิปที่โอประกาศเลยว่าโอไม่บวกราคาไม่เพิ่มราคา แม้แต่บาทเดียวซึ่งมันก็จริงนะตอนนี้หลายๆท่านนะคะ พยายาม discredit ของโอซึ่งโอเข้าใจแหละคนที่ไม่ชอบเนาะมีการปล่อยคลิปปล่อยวิดีโอปล่อยรูปภาพว่าซื้อที่ดินกับโอแล้วไม่ได้ไม่จริงเลยค่ะนะคะแต่ว่าถ้าโอเจอใครที่ทำกับโอแบบนี้ทุกคนนะโอดำเนินการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเลยนะคะบริษัทโอพร้อมทุกอย่างเลยนะคะพร้อมนักกฎหมายพร้อมทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น นักกฎหมายทุกรูปแบบโอมีหมดแล้วนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่ดินสวนมะยงชิดที่อยู่ดอนยอนะคะสวนมะยงชิดแห่งนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกมีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือสามไร่สองงาน แปดสิบเก้าจุดสาม ตารางวา ปกติแล้วโอเปิดขายอยู่นะคะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอาจริงๆโอก็มีส่วนลดให้กับทาง ลูกค้าไม่ใช่โอมีส่วนลดเจ้าของรถให้นะคะซึ่งเราเป็นสื่อกลางให้ทั้งสองฝ่ายนะคะได้รับรู้ได้เข้าใจกันตัวเราเองได้อะไรก็คือได้ในหน้า สามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละแต่ทำทุกอย่างให้รับปากให้อันไหนที่รับปากก็คือเราทำให้ที่ดินแปลงนี้วันนี้โออยากให้ดูคือโอรับปากว่าโอจะตัดหญ้าให้ซึ่งตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะช่างตัดหญ้าขนมาเลย สี่ห้า ท่านต้องตัดภายในวันเดียวให้จบและต้องให้สวยด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้นัดโอนที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะเรื่องของถนน เราได้บอกกับทางผู้ซื้อไว้ว่าเดี๋ยวจะทำให้ก่อนโอนซึ่งก็ทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าออกได้เลยไฟฟ้ามีแล้วส่วนเรื่องประปานะคะก็รับปากไว้ว่าจะทำให้ ก็ได้มีการติดต่ออบต.เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อยากให้เป็น ชื่อของเจ้าของท่านใหม่เลยก็เลยเดี๋ยวรอนะคะหลังจากที่โอนเสร็จแล้วโอก็จะเดินน้ำให้พูดง่ายๆว่าที่ดินแปลงนี้ลูกค้าที่ได้ไปนอกจากราคาที่ถูกได้ส่วนลดแล้วนะคะยังได้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนอีกเลยนะคะรวมถึงที่ดินแปลงนี้นะคะโอเนี่ยได้มีการแถม ด้วยตัดส่วนของโอออกเนี่ยแหละก็คือจากค่าในหน้าบางทีเราได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คืนกำไรให้กับทางผู้ซื้อนะคะซึ่งแถมบ้านให้หลังหนึ่งบ้านหลังที่โอขึ้นอยู่หน้าคลิปนี้ตอนนี้เลยนะคะเห็นไหมอ่าบ้านหลังนี้มูลค่าถ้าทำเสร็จทั้งหมดแล้วก็เกือบเกือบสามแสนบาทก็ยกให้ลูกค้านะคะถามว่าเราได้อะไรบางทีเราไม่ได้เงินอะไรเหลือนอกจากหักนู่นหักนี่ไปแล้วแต่เราได้ใจได้ใจของทุกๆคนเลยนะคะไม่ใช่แค่ว่างานนี้งานเดียวแล้วโอจะจบชีวิตไม่ใช่โอยังมีงานอีกเยอะที่ทางผู้ซื้อหรือผู้ขายที่จะต้องอ่าเขาเรียกอะไรแนะนำการติดต่อกันงานนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรงานหน้าโอก็ยังได้มาโอพูดเยอะแล้วนะคะโออยากให้ดูผลงานที่โอทำให้จริงๆจังๆเลยปะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะมาเลยที่เป็นแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรไม่รู้หมู่สองตรงนี้หมู่สองนะคะดอนยอตำบล ดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกอยู่หมู่สองนะคะ มองเห็นวิวเขาสวยมากค่ะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เข้ามาเนี่ยวิวสวยมากเลยต้อนรับเจ้าของท่านใหม่หรือเปล่าโอไม่รู้นารอบๆที่เราเขียวขจีสวยดูดีไปหมดเลยนะคะมองไปทางไหนก็ดูแบบว่าชื่นใจชื่นตามากๆเลยนะคะนี่ถนนหนทางสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านนะระหว่างทางแล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ของหลวงนะไม่ใช่ของเรานะคะ นี่ไฟฟ้านะคะมีการเข้ามาโทรบอกประหลัดแป๊บหนึ่งพี่โออยู่ที่ดอนยอ ไฟฟ้านะคะเราเดินเข้าไปในที่ให้เรียบร้อยเห็นไหมอันนี้คือรับปากแล้วทำให้ก็คือทำให้นะคะตรงนี้ก็คือถนนที่เราบอกว่าเราจะทำให้ลูกค้านะคะเทด้วยหินลูกรังนะคะหนึ่งชั้นแล้วก็เทด้วยหินคลุกนะคะทุกๆครั้งที่โอทำงานนะคะโอมักจะบอกกับทางเจ้าของหรือผู้ขายก็ตามนะคะว่า ทำอะไรก็ตามนะคะขอทำให้ลูกค้าโอเนี่ยดีๆเลยนะคะเพราะว่าเราไม่อยากได้รับคำตำหนิเราอยากได้รับคำชื่นชมจากทั้งผู้ซื้อหรือผู้ขายเพราะฉะนั้นเราเป็นคนกลางที่ประสานทุกอย่างให้แบบตรงไปตรงมานะคะวันนี้เองนะคะเราเข้ามาที่สวนแห่งนี้ประตูนะคะเปิดไม่ได้เนื่องจากผิดพลาดทางเทคนิคอะไรไม่ทราบก็ หาช่างมาทำให้เพื่อให้ทางผู้ซื้อเนี่ยจะได้สบายใจนะคะนี่มีช่างทำงานอยู่นะคะแล้วก็ผู้ซื้อเองนะคะเข้ามาตรวจงาน ด้วยนะคะตอนนี้นะคะผู้ซื้อนี้เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของโอเลยซื้อที่ดินมาก็หลายแปลงแล้วนะคะนี่เห็นไหม ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในสวนที่ช่างเขาตัดหญ้าให้เป็นอะไรตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะไปดูกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะบรรยากาศรอบๆเนี่ยเป็นสวนทั้งหมดเลยเห็นไหมอันนี้เป็นสวนข้างเคียงกับเรานะคะซึ่งก็จะเป็นสวนมะยงชิด นี่เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นทุ่งนาที่อยู่ติดด้านข้างของเรามองเห็นวิวเขา สวยมากบรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังเชื่อมกันอยู่นะคะเชื่อมประตู อ่านี่เห็นไหมช่างกำลังทำประตูอยู่นะคะ อันนี้ทีมช่างประจำ ทีมช่างผู้น่ารักของโอนะคะ ที่นี่นะคะโอได้รับปากกับลูกค้าโอจะทำรั้วให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำรั้วให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะเห็นไหม ทำโดยช่างผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเลย มืออาชีพด้านนี้นะคะเห็นไหม รั้วรอบขอบชิดนะคะแล้วก็ ตัดหญ้าให้นะคะวันนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วดูสิ โล่งเตียนไปหมดเลย เห็นไหม ระบบน้ำภายในสวน เดินเรียบร้อยเห็นไหมคะท่อสีฟ้าฟ้า ตอนนี้ผมกำลังเดินไปนะคะ เดินไปริมน้ำ นี่มองเห็นท่อน้ำกันไหมคะนี่เลย อันนี้ตัดหญ้าเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ อ่ะ แพลนจัดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ที่นี่นะคะมีมะยงชิดมากกว่าสองร้อยต้นมีมังคุดอีกนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นมะม่วงอีกเยอะผลไม้เยอะไปหมดเลยนะคะเก็บกินไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะกล้วยหอมก็มีนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมที่ดินแปลงนี้อยู่ริมน้ำนะคะลูกค้าโอนะคะ วี ไอ พี ท่านนี้ได้ที่ดินแปลงนี้ไปนะคุ้มมากๆเลยนะคะได้ส่วนลดก็เยอะได้แถมบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ นี่ที่ดินริมน้ำแบบนี้ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาพร้อมไม่ต้องการอะไรแล้วนะคะ แค่นี้ก็คือจบทุกเรื่องแล้วนะคะ เรื่องระบบน้ำลดน้ำภายในสวนก็วางไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหม จริงๆแล้วถ้าจะเดินทุกๆซอกทุกๆมุมเนี่ย คงจะเยอะยาวกว่านี้นะคะ เอาเป็นว่าการพาชมหรือว่าอัปเดตงานนะคะ ก่อนที่เราจะโอนเราดูแลลูกค้าประมาณไหน อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รับรู้ได้ดูได้ชมในในการทำงานของโอในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ การอัปเดตก็จะประมาณนี้เลยค่ะ การพาชมหรือว่าอัปเดตนะคะ ในการทำงานของโอหรือว่าก่อนส่งมอบให้ลูกค้าที่เราจะไปโอนพรุ่งนี้ ก็จะประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกๆงานนะคะ รับประกันรับรองเลย ถ้าใครที่ได้ร่วมงานกับโอไม่ผิดหวังอยู่แล้ว ใครที่มาซื้อที่ดินกับโอท่านไม่ต้องกลัวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน หรือว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆ ทุกอย่างต้องถูกต้องตรงไปตรงมานะคะโออยากทำงานแบบสบายใจโออยากทำงานแบบ เจอหน้ากันแล้วต้องมองหน้ากันได้ยิ้มกันได้นะคะ ไม่ใช่เจอหน้าแล้วต้องหลบ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราต้องมีความสุข ลูกค้าเองก็ต้องมีความสุขเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีความสุขคนเดียวที่เราได้เงิน ลูกค้าได้ที่ดินไปก็ต้องมีความสุขเช่นกัน เรารับปากอะไรเราก็ทำให้ลูกค้าเต็มที่นะคะ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาที่ดินหรือว่ากำลังอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะคะ สามารถที่กดติดตามในช่องทางต่างๆของโอได้ที่โอจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ TikTok แฟนเพจหรือว่า Facebook นะคะ ก็สามารถติดตามได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ เข้าไปดูใน เว็บไซต์ก็ได้เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท madamoh ดอท คอม นั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยค่ะ